ดอกน้อยๆนะคะ นางเหงามันเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดอัน ละโงกเหลียงค่ะ ดอกมันน้อยจั่งซี้เองค่ะ ละโงกเหลียงหมู่แนวหน่อยนะพี่น้อง ดอกน้อยๆนะคะ แตกขึ้นคือเห็ดเพาะนี่เลย พอดีฝนตกค่ะเมื่อคืนนี่ เคลียร์หาค่ะ ถ้าบ่เคลียร์เราก็บ่เห็น นี่ค่ะ แตกขึ้นขาวคอนหล่อน อันนี้ก็แม่นค่ะ กำลังโผล่ขึ้นมา เห็ดกำลังเริ่มออกค่ะ นี่ค่ะ แตกขึ้นมาก็เห็ดเพาะนี่ นี่ค่ะ ถ้าเคลียร์หาบ่ดีก็บ่เห็นเด้พี่น้อง แตกขึ้นมาดอกน้อยๆค่ะ เพราะว่าเห็ด เห็ดละโงกชนิดนี้มันเป็นเห็ดละโงกแนวหน่อยแล้วค่ะ เห็ดละโงกเหลือง หมู่แนวดอกน้อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่น้องก็จิว่าอันอุ้ยสาวหม่องดอกน้อยๆก็เก็บไปเนาะค่ะ ถ้าสาวหม่องบ่เก็บไปคนอื่นเขาก็เอาคือเก่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าชุมชนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเคลียร์บ่ดีบ่เห็น แตกปันว่าแม่นเห็ดเพาะพวกนี้เนี่ย แตกคือเห็ดเพาะเนี่ยไม่น้อย แตกขึ้นคือเห็ดเพาะเนี่ยสนัก คันบ่เคี้ยคันบ่เอามีดลูบจังซี่บ่บ่เห็นดอกเห็ด เออ แตกโน้นขึ้นคือเห็ดเพาะเนี่ย มันมันมันเป็นเห็ดเพาะเหลียงเป็นเห็ดเพาะแนวน้อย บอกไว้ก่อน เห็ดเพาะแนวน้อย มันเป็นไอเห็ดละโงกเหลืองแนวน้อยๆเห็ดเพาะว่าซั่นพี่น้องหั่น เห็ดละโงกเด้อค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง คันบ่เคลียร์หาก็บ่เห็นค่ะพุ่นน่ะ เป็นไข่ขึ้นมากับขี้ดินเต็มอยู่พุ่นน่ะค่ะ ไข่น้อยๆนะคะ ไข่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พุ่นน่ะ เป็นไข่ขึ้นมามีแต่ไข่เห็ดละโงกเลยเด้อน่ะค่ะ พุ่นน่ะเห็ดละโงกเหลืองค่ะเพิ่นซ้ำนี่เองเด้อพี่น้อง ไข่บ่ใหญ่ นี่อันหมู่นี่จงไว้อยู่ค่ะ นี่ โอ้ ยังขวดไปแฮง ไข่น้อยๆหลายหลายค่ะเป็นตาเสียดายเนี่ย มันใหญ่บ่ได้ดอกเนี่ยค่ะ แต่ว่าซ้ำนี้ พอเก็บอยู่ค่ะเพราะว่ามันมันเห็ดเป็นเห็ดละโงกเหลืองนะคะพี่น้องมันมันซ้ำนี่เองค่ะ นี่พุ่นน่ะ โอ้ยไข่เห็ดละโงกกำลังขึ้นไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเป็นตาสะอ่อนบ่ค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ไข่เห็ดละโงกกำลังขึ้นเซลเลยค่ะ โอ้พุ่นน่ะ ไข่กระจิตลิด เก็บเลยค่ะ อันใดน้อยเกินไปก็บ่เอา เกิดเกิดอยู่กับหากใหม่นะคะ กำลังแกงแซ่บ กำลังแกงอร่อย นี่ ห้องกรีดกราดเลยเหรอถ้าเห็นแบบเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าเห็ดละโงกเหลืองมันดอกน้อยซ้ำนี่เองเนาะแม่น้อย แม่น อันเห็ดละโงกขาวนะมันจะดอกไง เบลอเลยเหรอถ้าเห็ดละโงกขาว นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง มีอีกไหมเห็นดอกเดียว มือกวดหาแล้ว ดอกกระจิตลิด นี่เห็นอีกแล้วค่ะ ยางกินอัน วินค่ะ ผู้ที่ใดแต่ละดอกพี่น้องเพราะว่าคนก็หลายค่ะ ไข่ก็ ประมาณนี้แล้วค่ะ ไข่งกเหลียงหน่อย ออกปันว่าเห็ดเพาะ ต้องเอามีดขวดหาแบบนี้ค่ะใครจะเห็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกเหลียงน้อยค่ะ อันเห็ดละโงกขาวหมูไข่ใหญ่ๆบ่ทันได้ออกเลยค่ะพี่น้อง ออกแต่เห็ดละโงกเหลียงหมูนี่ก่อนค่ะ ก็เคลียร์เคลียร์หาถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็นค่ะอยู่ใต้ดินพุ่นนะ อืม ก็ได้สองไข่หน่อยๆคือกันนี่ เห็ดละโงกเหลืองน้อยค่ะนี่ ดอกซ้ำนี่เอง บ่ใหญ่ นี่ค่ะ ก็เคลียร์กันห่างๆแน่อยู่ค่ะ โอ้ยก็จังว่าอยู่นี่ละ <laughs> จักว่าเห็ดละโงกคือเห็ดเผาะซั่นดอก